สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมมาเริ่มต้นที่ตลาด นัด สังกะสีนะครับตำบลเทพารักษ์ สมุทรปราการนะครับผมมาบ่อยนะครับ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดมือสองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตลาดแรกกับพื้นแล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นตลาดของกินนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวหรือว่าอัปเดตร้าน ที่ผมเคยมาอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับ แต่ว่าอยู่ในเขตของ ตลาด สังกะสีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูตรงนี้นะ คือแบบ <laughs> มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็เลี้ยวตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมารีวิว ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะ ไม่รู้ว่า <laughs> เขากำลังเล่นกีตาร์กันอยู่ สุชินวันชัยนะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีไลฟ์มาจากตรงโน้นคือ
เอา อ๋อครับผม
มันมีคนถามว่ามันอยู่ตรงไหนไงก็เลยต้องเดินเข้ามาจากตรงโน้นนะครับ
ครับผม
วันนี้เล่นอะไรกันอยู่ครับ
ก็ซ้อมดนตรีกับเพื่อนเล่นๆครับ
สอง <laughs> โอเคครับ
กำลังแก่กัน
อ๋อเมื่อกี้
ก็
ไม่รู้เมื่อกี้ว่าเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าคือเดี๋ยวมันมีคนถามว่า เป็นร้านแบบไหนครับร้านแนวแบบไหนครับ
ก็ ซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ
อ๋อซื้อขายแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนกับว่ารับซื้อด้วย
ครับผม รับซื้อด้วยครับ
แล้วก็คือแล้วก็เราก็มีสินค้าที่จะให้ลูกค้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ
ครับผมใช่ใช่ครับ
แล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นแนวแบบเขาเรียกอันนี้เขาเรียกแนวอะไรครับ
ก
วิน็เทจหรือว่ายังไง
ก็คือ ตั้งแต่ ก็คือมี home theater ก็ตั้งแต่ธรรมดาถึงวินเทจนะครับ
อืม ครับผมก็คือเหมือนกับเป็น
ก็คือมีทุกอย่างวินเทจ
แบรนด์ที่หายากหรือว่ายังไง
ก็ครับมีแบรนด์หายากมาก็ไปเร็ว
อ๋อ
แบรนด์พวกลักแมนพวกอะไรเงี้ยพวก
เดี๋ยว ผมถามนิดนึงคือเครื่องเสียงแนวเนี้ยคือเขา
ครับผม
คนส่วนมากเล่นเหมือนเล่นพระเครื่องไหม
ก็เหมือนกันครับเหมือนกัน
คือเหมือนกับไปเจอของดีแล้วจับมา
เหมือนพระเครื่อง ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนกันเลย
แปลกแปลกนะผมเพิ่งจะรู้นะตอนแรกผมนึกว่าเขาซื้อไปทำอะไรคือเหมือนกับว่าเขาซื้อได้อย่างสมมติว่าได้อย่างตัวใหม่ๆไปอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เหมือนจะเอาไป
ครับ
ปล่อยต่อใช่ไหมครับ
นักร้องเดี๋ยวนักร้องโอเค
อ๋อครับเดี๋ยวต้องให้เขาเล่นให้ดูหน่อยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเพลงติดลิขสิทธิ์
อย่างเงี้ยครับครับ
อย่างตัวไหนบ้างครับ
อย่างลำโพง 3A เนี่ย
<coughs> นี่อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย 3A ของฝรั่งเศส อย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
เมื่อก่อนซื้อกันไม่กี่พัน
ครับผม
แต่ตอนนี้เกือบ30,000ละ
อันนี้คือยังไงนะครับมันคืออะไรนะครับ
ใช่พวกเนี้ยคือคล้ายเหมือนพระเครื่องครับยิ่งเก่ายิ่งมีราคาขึ้นไป
อ๋อนะครับอันนี้
แล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นน้องมันเขาดังกันนี่ คือรุ่นน้องรุ่นเล็กกันนี่ครับ
<coughs> คือพูดง่ายๆว่าคนที่เล่นเครื่องเสียงแนวนี้เขาจะรู้จัก
เขาจะรู้จักครับ
โอ้นะครับ
ครับ
คือก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับผมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
นะครับผมก็เลยว่างงว่า
จะเป็น reference 3A
คือพูดง่ายๆเหมือนพระเครื่องเก่ายิ่งมีราคา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนะครับนี่นะครับ
แต่เป็นบางรุ่นนะฮะเป็นเหมือนกันพระเราก็เป็นบางรุ่นนะครับ
อ๋อเป็นบางรุ่นนะ อ๋อก็อย่างนั้นนะครับก็คือเหมือนกับว่า
เดี๋ยวนะครับ
ก็คือใช้ก็คือมันตัวนี้ก็คือฟังได้ปกติ
ครับผมจะเปิด
อ๋อครับ
ฟังวันนั้น
นะครับมีวันนี้มีตัวไหนแนะนำบ้างเอาตัวไหนบ้างที่แบบ
ตอนนี้มี
ที่เป็นฮอตฮอตของร้านเรา
มาผมก็มา ไป ไปหมดเลยนะพี่นะ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร ตอนนี้มีรวมๆมาตอนนี้มีของญี่ปุ่นเข้ามาของ
อย่างด้านหน้านะครับ
อย่างหน้าอย่างเงี้ยตอนนี้รุ่นพันรุ่นใหญ่
โอ้โหตรงนี้เป็นลายไม้นะครับคือผมลงคลิปไปนี่มีคนสนใจเยอะเยอะ
ครับครับใช่ใช่
มีคนดูคลิปเยอะมาก
มีโทรมาเยอะเลย
มีคนดูคลิปเยอะมากนะครับก็คือ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีโฮม
<laughs> นี่อย่างตัวอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เขาเรียกแอมหลอดใช่ป่ะ
ตัวนี้ปีหลอด
อ๋อปีหลอดเนาะ เอาแนะนำอะไรที่มันแปลกๆหน่อยดิ
ปีหลอด DY
อืม
ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยครับ
ครับ
ตัวนี้เสียงดีมาก
ก็คือเปิดได้ปกตินะครับ
ใช่ฟังได้ปกติเลยตัวนี้
เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว
ข้างใน
ผมถ่ายภาพไว้หน่อย ปีหลอดนะครับปีหลอด
ปีหลอด
นี่นะครับ
ตัวนี้มีคนลงขายอยู่หมื่นกว่าบาทอันนี้ผมขายไม่ถึงหมื่นหรอก
อืม
มีคนลงขายอยู่หมื่นกลาง
อ๋อก็มีคือเขาเห็นปุ๊บเขารู้เลยใช่ไหม
ๆใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือแบรนด์ดีมาก
เออ นี่นะครับผม
ของคนไทยก็แต่ดีมากครับดี
อ๋ออันนี้เป็นของคนไทยนะครับเป็น
ที่อะไรนะไอเขาก๊อปปี้ฝรั่งอะ
โอ้ดูดิเขาทำแบบเนียนเนียน
ก๊อปปี้วงจรฝรั่งอ่ะดีมากดีมาก
เนียนดีมากเลยครับ
เสียงดีเสียงหนาใหญ่
เหรอครับโอเค
ดีมาก
เดี๋ยวนะครับแล้วก็ข้าง
ตอนนี้ก็พอดีผมก็ ที่ได้มาใหม่ก็มีพ่อค้ามาตัดไปเยอะเลยอ่ะ
เหรอครับตัว
ตอนนี้ก็จะแทบจะ ก็เกือบจะไม่เหลืออะไรมาใหม่มาใหม่มี turn นะตอนนี้นะ
นะครับ
มี turn แล้วก็ลำโพงพวกลำโพงตัวนี้คู่นี้ก็เหลือคู่เดียวที่มาใหม่
ตัวนี้เป็นของอะไรครับ
ไอ้อะไร
นี่นะครับแบรนด์นะครับผมให้ดูแบรนด์บางแบรนด์ผมไม่รู้จักนะครับก็ต้องบอกว่า
แต่คู่นี้ผมขายไม่แพงคู่หนึ่งตก4,500 4,500 บาทเองนะ
อ๋อ ครับผม
จองได้4,500 บาทคู่หนัก
คือของเราก็คือเป็นของญี่ปุ่นของอเมริกาด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือแล้วแต่เราจับมาหรือว่ายังไงครับ
แล้วแต่เราจะมานี่ก็มีโฮม
อย่างข้างล่างเป็นอันนี้เป็นอะไรครับ
ฮาแมนดารอน
โอ้นี่ครับนี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูแบรนด์นะครับเพราะว่า บางคนเขาเล่นเครื่องเสียงในนี้เขาต้องดูว่ามันยี่ห้ออะไรนะครับ
แต่ที่ตอนนี้ยุคใหม่ๆจะหมดเหลือแต่วินเทจอะตอนนี้
อ๋อ
เข้ามาก็มีเนี่ยมีเครื่องเล่นเสียงที่สวยใช้งานได้ทุกตัว
<laughs> นี่นะครับ โอ้
ซื้อไปก็ซ่อมฟรีตลอดนะครับเครื่องเล่นเป็นเสียง
ครับผม ก็คือ
ไม่ต้องกลัว ซ่อมฟรี
เรารับซ่อมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ครับผม เนี่ยนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละช็อตทีละช็อตวันนี้ตั้งใจมาหาโดยตรงเลยเนี่ย
อ๋อครับ
<laughs> มาที่ก่อนก็ไม่ได้แวะเพราะว่าฝนมันมา
เชิญที่สวย
เนี่ยครับครับผม นะครับก็เลยต้องถามว่าคือเครื่องเสียงแนวนี้ก็คือเครื่องเสียงเหมือนเขาเล่นพระเครื่องเนาะ
ครับผม
ผมคิดว่าอย่างนั้น <laughs> คือผมเห็นเขาหากันจังเลย
ครับครับแต่ที่
หาแนว
เหลือๆนี่ก็ทั่วๆไป
อ๋อครับผมนะครับ
ก็จะอาจจะเจอทั่วๆไป
ก็คือสรุปก็คือร้านนี้ก็คือแนวนี้นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันเลยครับเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผมก็ติดต่อมาเดี๋ยวผม มาดูเขาเล่นกีตาร์โอ้มีเครื่องดนตรีด้วยนี่เห็นไหม
ครับผม
เมื่อกี้โซโล่กลองนะครับเดี๋ยวต้องให้เขาเล่นอะไรเพลงอะไรสักอย่างให้ดู